สังฆทานวันเกิดคืออะไร กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel จะนำพาท่านผู้ฟังมารู้จักกับสังฆทานวันเกิด เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ กิจกรรมที่ทำเนื่องในวันคล้ายวันเกิด เป็นกิจกรรมทำบุญในพระพุทธศาสนา ซึ่งการถวายสังฆทาน ถือเป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เนื่องจากเชื่อว่าได้บุญมาก โดยมีความเชื่อว่าอานิสงส์แห่งบุญนี้จะช่วยส่งเสริม ให้ชีวิตมีความสุข มีความร่ำรวย ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีความรัก สุขสมหวัง และเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ในปัจจุบัน เมื่อถึงวันเกิดเรา เราก็มักจะมีการฉลอง จัดงานเลี้ยง สังสรรค์ แบบตะวันตก มีการเชิญเพื่อนมาสังสรรค์ Happy Birthday เปิดแชมเปญ เลี้ยงฉลอง มีการเซอร์ไพรส์ด้วยการดับไฟ ยกเค้กวันเกิดที่มีการปักด้วยเทียน เล่มเล็ก จุดไฟพร้อมมาให้เจ้าของวันเกิดเป่า แล้วอธิษฐาน เป็นเหตุให้มีคำถามคำหนึ่ง เกิดขึ้นมาว่า ทำแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไร ชีวิตดีขึ้นมากไหม เทียนเหล่านั้นให้พรสมปรารถนา รุ่งเรือง หายทุกข์ หายโศก แค่ไหน หรือขนมเค้กก้อนนั้นที่อธิษฐานได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตอย่างไร แล้วลองมาย้อนกลับไปดู การฉลองวันเกิดในอดีต ประเพณีนิยมสมัยนั้น กับวิถีพุทธ เมื่อถึงวันเกิดเขาทำกันอย่างไร เพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านการงาน ความรัก และการเงิน สิ่งแรกเลย คือ จะมีการกราบขอพรจากพ่อแม่ กราบขอพรจากพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ เพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และยังมีการทำบุญในรูปแบบต่างๆ มากมายอาทิเช่น การตักบาตรตอนเช้า การปล่อยนก ปล่อยปลา การไถ่ชีวิต หรือการเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน เนื่องจากมีความเชื่อว่าสังฆทานคือทานที่เกิดผลบุญมาก เพื่อทำให้บุญที่กระทำนั้นช่วยเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อต้อนรับดวงดาวทางโหราศาสตร์ที่มีการโยกย้ายเข้าสู่ช่วงอายุ เป็นการใช้บุญถ่วงดุลดวงดาว เมื่อมีการทำบุญสร้างกรรมดี ก็ถือได้ว่าเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตา จะได้ดียิ่งขึ้น ที่ร้ายก็จะคลายความรุนแรงลง หรือกลับกลายเป็นดีในที่สุด การถวายสังฆทานในวันเกิด อาจถวายตามความสะดวก พอเป็นพิธี หรือตามความเชื่อแต่โบราณ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างความเชื่อทางด้านของการจัดของ ถวายสังฆทานวันเกิด ให้ชีวิตรุ่งโรจน์ทั้งด้านการเงิน การงาน และความรัก โดยจะยึดเอาตามธาตุและจักรราศี รวมทั้งใช้ทักษะมหาโชค เป็นตัวช่วยหนุนนำเพื่อให้ครอบคลุม และให้การทำบุญนั้นตรงจุด จัดของถวายสังฆทานตามวันเกิดจำเป็นหรือไม่ ในความเป็นจริง ตามพุทธศาสนาไม่เคยระบุว่าจะต้องนำสิ่งใดไปถวาย การถวายสังฆทานนั้น พุทธศาสนิกชนสามารถนำเครื่องไทยธรรม คือปัจจัยสี่ นำสิ่งใดไปถวายพระสงฆ์เป็นสังฆทานก็ได้ โดยไม่มุ่งคำนึงถึงประโยชน์ที่พระสงฆ์จะได้รับ ทั้งนี้ การจะทำบุญให้ได้บุญ ย่อมสำคัญที่จิตใจของผู้ให้ ไม่ควรตั้งมั่นว่าเมื่อทำบุญไปแล้วจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมา นอกจากนี้การถวายสังฆทานด้วยอาหาร ทั้งสดและอาหารแห้งแก่พระภิกษุสงฆ์ควรเลือกถวายอาหาร ที่ไขมันต่ำ ลดอาหารประเภทที่มีไขมัน รวมถึงกะทิของหวานต่างๆ และเครื่องกระป๋อง เนื่องจากอาหารเหล่านี้ จะไปเพิ่มความเสี่ยง ให้พระสงฆ์ ที่เป็นโรคเบาหวาน และโรคทางเดินระบบหัวใจ สรุปการจัดของถวายสังฆทานตามวันเกิดเพื่อให้ได้รับอานิสงส์มาก เราสามารถนำเครื่องไทยธรรมปัจจัยสี่อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนำสิ่งของตามเงื่อนไขที่ใครก็ไม่รู้เป็นผู้กำหนดขึ้นมา บุญและอานิสงส์แห่งบุญนั้นย่อมเกิดขึ้นกับจิตใจของผู้ให้ จะเป็นบุญก็ต่อเมื่อผู้ให้ให้โดยศรัทธา ให้โดยเคารพ ให้ตามกาลอันควร และอานิสงส์จะได้รับมากหรือน้อย ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับประโยชน์จากการนำไปใช้ หรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่ผู้รับเป็นสำคัญ คำถวายเครื่องสังฆทานหรือเครื่องไทยธรรม อิมานิมะยังภันเต จัตตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จัตตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องไทยธรรม มีปัจจัยสี่เป็นต้น พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ และนี่คือการถวายสังฆทานตามวันเกิด ที่ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel ได้รวบรวมมาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ ว่าการถวายสังฆทานนั้น จะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใด ทั้งนี้ย่อมขึ้นอยู่กับประโยชน์การนำไปใช้ หรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่ผู้รับเป็นสำคัญ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ